痛いね踊ってる。それはもう言わずに飛び出したウサギ。
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนี่นะครับ ไป ดักหนูกันนะครับนี่ครับกับดักของเรานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไปหาที่ดักกันนะครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาวางไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะครับ นี่ครับกับดักของเรานะครับ ต้องระวังนะครับ ไม่งั้นมันจะโดนมือครับ นี่ครับกับดักของเรา นี่ครับ นี่แล้วก็เอาไปวางนะครับ เดี๋ยวไปดูอันต่อไปเลยนะครับทุกคน มาเลยครับ ทุกคน ผมเจอรอยหนูตรงนั้นหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปวางกับดักไว้ตรงนั้นครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ นี่เลยครับ
เดี๋ยวมาวางไว้ตรงนี้นะทุกคน อุ๊ยตั้งแล้วทุกคน เดี๋ยวโดนมือครับ ต้องระวังนะทุกคนไม่งั้นมันจะโดนมือครับ มีก้อนด้วย นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวผม มาหาวางแถวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาวาง
ดูนี่ครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับทุกคน อันนี้แหละ นี่นะทุกคน รอยหนู ที่มันมากิน ใหม่ๆนะครับ มากินต้นมันนะครับ ต้นมันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ คืนนี้มันน่าจะมานะครับ มันน่าจะออกมาหากินนะ นี่ครับ เดี๋ยวผมวางไว้ ตรงนี้ นี่ครับ วางไว้นี่ครับ นี่แล้วก็ผมจะมัดไว้กับต้นอันนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูอันต่อไปนะครับ ไปผมเจอรอยมันนี่แล้วครับเนี่ยรอยมันตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะลองวางดูนะครับ นี่ครับทุกคน รอยนี้ยังใหม่เลยครับ เดี๋ยวผมจะลองวางดูนะครับ ว่าคืนนี้มันจะมาหรือเปล่า นี่ครับ วางไว้อย่างนี้เลยครับ
แล้วก็มัดกินกับ หญ้าแถวๆนี้นะครับ ไปดูอันต่อไปนะครับทุกคน
นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกับดักที่เราวางไว้ เมื่อวานเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปเลยครับ
ไปแล้วพี่ไปแล้ว
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวมาดูอันแรกของเราเลยครับมาดูกันเลยครับ โอ้ทุกคนดูนี่ครับ ตัวแรกครับโอ้ไข่ใหญ่มากเลยครับโอ้โหตัวผู้ตัวนี้ โอ้ใหญ่มากเลยครับ สุดยอดตัวแรกของเราครับเดี๋ยวไปดูอันต่อไปแล้วไปเลยครับ
อันนี้ ไม่โดนนะครับทุกคน อันนี้ไม่โดนครับ โอ้โหทุกคน มาโดนเนี้ย โอ้โห ดูครับ มันไม่
ติดนะครับทุกคน กับดักมันไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไร
ถ้าไปส่งทางแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูอันต่อไปกันนะครับไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ได้นะทุกคน นี่ก็
นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปกันนะครับเนี่ย โอ้ทุกคนตอนนี้ก็โดนอีกแล้วนะครับ นี่เลยครับทุกคน ตัวนี้นี่น่าจะตัวเมียนะครับแต่ว่าตัว ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวที่สองของเราครับทุกคนเดี๋ยวไปดูอันต่อไปเลยครับไปเลยครับ นี่นะครับทุกคนเหลือสุดท้ายของเราแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ไม่โดนนะครับทุกคน นี่ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ